เอสเอสหนึ่งสองสามสี่ แท่นพิธีนะครับเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวให้โอวาทต่อไปครับ
กราบเรียนท่านชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร ขอกล่าวส่วนหลัง เพื่อเตรียมการในส่วนของเครื่องจักรกลสาธารณภัยสำหรับดูแลช่วยเหลือและอพยพพี่น้องประชาชนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ อำเภอกันทรลักษ์ในภารกิจพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังภัยสงครามพร้อมเจ้าหน้าที่เพื่อแล้วกระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านชูศักดิ์รู้พร้อมทั้งให้โอวาทและมอบแนวทางปฏิบัติที่สำคัญให้กับเจ้าที่ผู้ปฏิบัติ
ประเทศกัมพูชาที่ พื้นที่ชายแดน จังหวัดอุบลนะครับเป็นมีความห่วงใย ต่อ ครอบครัวหรือ ญาติพี่น้องหรือพี่น้องประชาชนที่เป็นแนวหลังไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนคนนะครับไปที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ต้องคอยดูแลเรื่อง อาหารการ คำสั่งหรือการประสานงานนะครับจากหน่วยงานในพื้นที่ที่ท่านเคารพนับถือตลอดจนเข้ามาในเมืองด้วย และให้ปฏิบัติภารกิจ หน้าที่สำเร็จลุล่วง
ครับหลังจากถ่ายภาพเสร็จสิ่งของนะครับเพื่อที่จะนำไปยังพื้นที่นะครับจังหวัดศรีสะเกษต่อไปด้วยครับ ในการดำเนินการวันนี้ครับ ร่วมกันนะครับในการรับมอบสิ่งของบริจาคนะครับเพื่อไปถึงนะครับพื้นที่ส่วนหลังนะครับต่อไปก็จะเป็นการปล่อยขบวนรถนะครับที่จะไปร่วมนะครับช่วยเหลือที่ทักส่วนหลังภารกิจเกี่ยวข้องแล้วนะครับให้ประจำรถเวลานี้นะครับ
ปกป้องประเทศนะครับด้วย ความสามารถนะครับพวกเราเป็นแนวหลังนะครับก็ขอให้กำลังใจนะครับแล้วก็ ไป แนวหน้าที่มีญาติพี่น้องอยู่ในพื้นที่สกลนครนะครับพวกเราจะดูแล ให้ให้ท่านได้มีความมั่นใจมีความสบายใจนะครับแล้วก็ในเดียวกันนะครับ พวกเราก็จะสนับสนุน เครื่องนะครับที่แนวหน้ามีความต้องการนะครับตอนนี้แล้วก็ ส่งไปส่วนหนึ่งนะครับก็ก็ทยอยไปเพิ่มเติมนะครับ
ระยะห่างด้วยนะครับพอประมาณครับ ไปครับ ไม่ต้องกระชั้นชิดครับเว้นระยะห่างเพื่อระยะเบรกด้วยครับ เว้นระยะห่างไว้หน่อยเพื่อระยะเบรกครับ เคลื่อนไปช้าๆครับโบกมือด้วยโบกมือด้วยครับ จักรนะครับไปช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยสงครามในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็มีเครื่องมือเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นรถประกอบอาหารนะครับที่ท่านเห็นต่อหน้าตอนนี้นะครับเป็นรถนะครับในส่วนของประกอบอาหารสองคัน นะครับรถเคลื่อน
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครทุกท่านนะคะมาร่วมบริจาคอาหารนะคะอาหารแห้งเครื่องใช้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากสถานการณ์ไทยกัมพูชาตอนนี้ค่ะก็รับบริจาคนะคะทุกวันนะคะที่อบจสกลนครถึงห้าโมงเย็นใช่ไหมคะถึงห้าโมงเย็นนะคะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมบริจาคกันเยอะๆค่ะ
ก็เชิญชวนนะครับพี่น้องชาวสกลนครนะครับมาร่วมกันบริจาคนะครับ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยนะครับ ที่ชายแดนทั้งอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดสุรินทร์นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องมาช่วยกันบริจาคนะครับไปช่วยเหลือ พี่น้องเราทั้งสามจังหวัดครับ